ครับสวัสดี เช้าวันเสาร์นะครับสายๆวันนี้นะครับมา พามาอัปเดตสต็อก กันนิดนึงนะครับ40 แรงนะครับ จอห์นเดียร์ 5040D 40 แรงม้านะครับ ยังเหลือ 1 คันนะครับ สำหรับ เกษตรกรท่านใดที่กำลังต้องการนะครับผมต้องการ จอห์นเดียร์ 40 แรงม้านะครับ ยังมีเวลานะครับ กำเงินสดมาเลยนะครับผม 40 แรงสวยๆนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่คันสุดท้ายนะครับคันเดียว คันสุดท้ายเลย 40 แรงม้านะครับ สำหรับตรงนู้นก็จะเป็น 36 นะครับจอห์นเดียร์ 3036E นะครับ 36 แรงม้านะครับ มาชมฝั่งนี้กันหน่อยครับผม โอเค ฝั่งนี้ก็จะเป็น จอห์นเดียร์ 5050D นะครับ50 แรงม้านะครับคันนี้ โอเคติดหน้ากาก นาซานะครับใบมีด CRR นะครับผม อีกคันนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 5055E นะครับจอห์นเดียร์ 5055E 55 แรงม้านะครับ ติดหน้ากากเท่ๆ โอเค สำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่กำลังหาแทรกเตอร์นะครับ เพื่อใช้ทำการเกษตร present เพิ่มหน่อยคันนี้คือ รุ่นที่ยอดนิยมเลยนะครับ ยังเหลืออยู่ คันเดียว โอเคถ้าหมดล็อตนี้ก็น่าจะเป็นประมาณ ต้นเดือนพฤษภาหรือไม่ก็ช่วงกลางเดือนนะครับ สินค้าจะเข้ามาอีกนะครับ สำหรับ ตอนนี้ก็สามารถจอง จับจองนะครับ กันไว้ก่อนได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร092นะครับ782 9680ติดต่อทีมงานฝ่ายขายได้เลยนะครับผม โอเควันนี้สวัสดีครับ